สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาเจอผมนะครับในแบ็ควันนี้คลิปนี้จะเศร้าๆหน่อย มันอาจจะเป็นเรื่องเศร้า อาจจะเป็นเรื่องเศร้าหลายๆคนนะครับ ก็ขอโทษด้วย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ต้องมาพูดว่าหลังจากวันนี้นะครับ วันที่2ผมก็จะไปทำงานแล้วนะครับ ก็ทำงานยาวเลยนะ ผมก็ไปสมัครงานเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ถ้ามีเวลาผมจะมาทำคลิปให้นะครับ เน้นย้ำนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะครับ ลงคลิปให้ แต่ถ้าไม่มีเวลาผมก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องช่องผมก็อยากให้ทุกคนกดติดตามอยู่นะ ยังอยากให้ทุกคนกดติดตามทั้งช่องใน TikTok แล้วก็ในแอปแดงนะครับ ก็ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณจริงๆนะครับ ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่อยู่กันมานาน ผมก็ทำช่องจะ 3 ปีแล้ว อันนี้แต่มันเอาจริงๆมันจะ 3 ปีแล้วแหละ แต่ในแอปแดงบอกแค่ 2 ปีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็อยากฝากทั้งแอปแดงแล้วก็TikTok ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆที่อยู่กันมานานนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็อย่างที่พูดครับ ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ยังอยู่กัน ขอบคุณมากๆครับ จริงๆ ขอบคุณจริงๆเลย คลิปนี้ผม ช่วงนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง ใช่ เพราะผมไม่ได้พูดนานมากเลย ไม่ได้พูดนานมากให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ตามนี้ครับ ตามนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไว้เจอกัน